ก่อนนอนท่านใดที่ได้เลื่อนมาเห็นสาทูเดร์ยามนอนให้สดซื่นยามตื่นให้สดใสลับตาลงเขาให้ซื่นใจตื่นมาเมื่อใหม่เขาให้พบ่สิ่งดีๆถ้าว่าเมื่อน,นี้ตัวของท่านได้ผ่านพบเจอสิ่งที่บดีเจอสิ่งที่โบงามมาแล้วเขาให้มดไปให้สำราบกลับหายไปด้วยคุณภาษีรัตนไตพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้า มากำจัดปัดเป่าสิ่งที่บดีสิ่งที่บงงามที่ท่านเจอมาแล้วออกไปจากตัวของท่านออกไปจากครอบครัวของท่านตื่นมามืน่นขอให้ชีวิตของท่านจงพบเจอสิ่งดีๆทั้งคนดีทั้งการงานดีทั้งการค้าขายดีและสิ่งดีๆขอให้ไหลเข้ามาโฮมในตัวของท่านขอให้สุขสำราญเบิกบ,บานจิตใจห่างไกลจากโรคภัยพยาธิสุขภาพแข็งแรง,แงหมดทุกท่าน ตล,ลอดไปสาโท